ขุมทรัพย์อับดุลมาทีน เจ้าชายบรูไนประกาศชอบญาญ่าค่ะ ต้องยอมละจริงๆนะคะญาญ่าอุรัสยา สุดฮอตแม้กระทั่งเจ้าชายอับดุลค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆ คนเองก็ยังคงติดตามนะคะสำหรับเจ้าชายที่มีความหล่อเท่อีกหนึ่งคนค่ะสำหรับเขาแล้วยังเป็นแฟนคลับสาวยาย่าอุรัสยาด้วยนะคะสำหรับญาญ่าเองก็โด่งดังทั้งในประเทศและต่างประเทศ แถมยังเป็นตัวแทนสาวไทยไปร่วมงานแฟชั่นโชว์แบรนด์หรูพร้อมกระทบไหล่คนดังมากมายค่ะ เรียกได้ว่าในเมืองนอกเนี่ยก็ฮอตฮิตไม่แพ้ใคร ล่าสุดสาวลาลาเองก็ดันไปถูกใจเจ้าชายแห่งบรูไนเจ้าชายอับดุลมาทีนค่ะ พระโอรสองค์ที่ 4 ในสมเด็จพระราชาธิบดี ฮินยี ฮัสซานันโบนเกีย พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรบรูไน ดารุสซาลาม ขวัญใจสาวไทยหลายๆคนค่ะ ที่ได้มากดติดตามอินสตาแกรมของสาวยาย่าด้วย ซึ่งก่อนหน้าเองก็มีงานระดับโลกอย่างจีจี้ฮาดิดมากดติดตามสาวยาย่าเช่นเดียวกัน แหมฮอตขึ้นทุกวันจริงๆเลยค่ะ วันนี้เราเลยไม่พลาดค่ะ จะพาทุกท่านไปส่องพระราชวังสุดหรูมูลค่ากว่า 50,000 ล้านบาทของเจ้าชายอับดุลมาทีน พระราชบุตรลำดับที่ 10 ในสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสซานัน ซึ่งครั้งนี้เองก็เก็บภาพมาฝากกัน ต้องบอกว่าโอ้โห พระราชวังหลังใหญ่โตจริงๆแล้วค่ะ มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind